สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DreamCraft Channel นะครับผมและวันนี้ก็มารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคย และสินค้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็อยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Aoshima Liberty Walk Lamborghini Aventador นั่นเอง
Mic check, one, two, three, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT, checkmate on the beat. 跟不上我的节。
และตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวแต่ง Liberty Walk ที่ถอดแบบออกมาจากเครื่องบินรบเลยนะครับผมแต่เป็นสีเขียวสวยงามนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ภายในนะครับผมเปิดมาก่อนเลยนะนี่กล่องสวยมากนะครับ สีดำบวกกับรถสีเขียวอ่าเปิดมานี่ครับผมเจอพลาสติกใสก่อนเลยนะครับผมจะเป็น part ในเรื่องของ part กระจกนะครับผมแล้วก็กระจกด้านหลังของรถนะครับผมนี่พ่น clear ดำได้เลยนะในตรงนี้สวยมากนะครับอ่ะแล้วก็จะเจอแผงของยางนะครับผมโหขอบเบลเลอร์เลยนะฮะบางเฉียบนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของช่วงล่างต่างๆ บวกกับน่าจะเป็นเบรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็เป็นช่วงสเกิร์ตท้ายแล้วก็ข้างนะครับผมไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับผมหรือไฟหน้าก็ไม่แน่ใจน่าจะไฟไฟท้ายเนาะนี่แล้วก็จะเป็นในช่วงของเครื่องยนต์นะครับผมตรงทางหน้ากระจังหน้ากระจังหลังนะครับผมแล้วก็นี่นะครับข้อต่างๆมีครบเลยนี่ในส่วนของ part นะครับผมนี่สเกิร์ตนะครับรอบคันบวกกับล้อแม็กนะครับผมเป็นสองวงนะครับผมต้องประกอบประกบกันเนาะเออเพราะมันเป็นล้อลึก ที่เห็นเป็นสีเขียวๆนี่คือเขายังไม่ได้พ่นมานะมันเป็นสีพลาสติกเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากจะพ่นนะครับผมอยากให้เป็นสีแบบนี้ก็แล้วแต่ลูกสะดวกเลยได้เลยนะฮะอ่าแต่ผมว่าสีพลาสติกมันก็สวยแล้วนะนี่คือ body นะครับผมสวยงามมากนะครับสวยอะสวยสวยจริงๆนะครับผมตรงส่วนท้ายนะผมสเกิร์ตนะครับแล้วก็สปอยเลอร์เฮ้ยแสงเยอะนะเนี่ยแล้วก็ถือว่าไม่ได้มากมายนะฮะนี่ช่วงล่างรายละเอียดช่วงล่างจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะเรียบๆนะครับผมไม่ได้ละเอียดมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของคอนโซลข้างในนะครับผมเกียร์เอยเบาะที่นั่งนะครับผมบวกพวงมาลัยต่างๆนะครับผมนี่แล้วก็ในส่วนของผ้าเบรกด้วยนะก็ดิสเบรกนะครับนี่นะครับ อ่ะยังไม่จบนะครับผมอุ้ยมีอะไรเนี่ย น่าจะมีสติกเกอร์มาให้โอ้มีไม่ใช่ไม่ใช่ มีสติกเกอร์นะครับผมขอบกระจกมาให้นะผมแล้วก็สติกเกอร์ธรรมดาก็มีครับ แล้วก็ decal ก็มีนะ โอ้นี้แล้วแต่สะดวกจะใช้เลยนะครับผมนี่ นี่นะครับผมเป็นสติกเกอร์แบบแปะนะผมแล้วก็ decal นะครับ โอ้ครบอ่ะคือแบบถ้าลูกค้าแบบเฮ้ยไม่ไม่พอใจที่จะติด decal นะครับยังไม่มีอุปกรณ์ก็ติดสติกเกอร์ไปก่อนก็ได้ แล้ววันไหนพร้อมติด decal ก็คือลอกออกแล้วก็ติดได้เหมือนเดิมเนาะโอ้ยดีอ่ะนี่นี่นี่มีทั้งสติกเกอร์แบบแปะแล้วก็ decal นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ คู่มือโอ้โหน่าสะสมมากคู่มือ คู่มือเป็นเล่มแบบแนวนอนนะครับผมแต่ข้างหลังนี้เป็นแนวตั้งเออยังไงงง <laughs> นะฮะเปิดมา นี่นะฮะ เปิดให้ดูเลยนี่ เห็นไหม ไม่เห็นเลยซูมให้อู้เป็นสีด้วยนะครับผม เป็นกระดาษมันนะ เป็นกระดาษมันแบบสีนะครับผมไม่ใช่กระดาษ หยาบๆธรรมดาเนาะนี่เป็นสีเลยนะครับ นี่เห็นไหม น่าจะประกอบไม่ยากนะครับนี่มีในเรื่องของการติดสติกเกอร์ด้วยนะ ไม่ต้องบังพ่นนะครับผม ติดสติกเกอร์เอาก็ได้ แต่ถ้าลูกค้าสะดวกจะบังพ่นก็ อันนั้นก็แล้วแต่ ถือว่าโดยรวมโอเคนะครับผม แล้วก็ สมุดคู่มือเนี่ยน่าสะสมมากๆนะครับผม เดี๋ยวไปสรุปช่วงท้ายกันดีกว่าครับ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Lamborghini นี่เลยนะครับ Liberty Walk Aventador ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะผมจะถอดดีไซน์ออกมาจากเครื่องบินรบเลยนะครับผมและสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะผม และก็ไม่ได้มามือเปล่านะนี่มาอย่างนี้ก็ต้องมีโปรโมชั่นถูกไหมนี่ครับผมเพียงแค่คุณนะผมซื้อ Liberty Walk Aventador ตัวนี้นะครับผมนี่รับไปเลย นี่เลย น้ำยาติด decal Mark Fit ของ tamiya นั่นเองนี่ขวดสีเหลืองอย่างนี้นะผมใช้ง่าย เพียงแค่เปิดฝามานะครับผมนี่และจะมีแปรงติดอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถทาไปที่พลาสติกได้เลยนะ นี่ใช้ง่ายมากๆ ใช้ได้นานด้วยนะอ่าเมื่อกี้ก็รีวิวไปแล้วนะว่ามันมีสติกเกอร์แบบติดแล้วก็ decal นี่เลย น้ำยา decal ไม่ต้องไปหาอะไรแล้วนี่ครบเลยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมนี่ด้วยนะครับน้ำยาติด decal Mark Fit ของ tamiya นะครับผม และโปรนี้นะผมจะเริ่มแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมรีบมาซื้อกันนะผมช้าหมดอดนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวนี้อีกสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย